ตรงนี้ทุกคนพอจะเข้าใจซอสนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูซอสที่ผมมี อันนี้คือซอสที่ยังไม่ได้ทำอะไร อันนี้อาจจะต้องปรับค่านิดนึง อ่ะโอเค อันนี้มันน่าจะไม่ active ไปแล้ว ถ้ามันไม่ active เราสามารถลบทิ้งได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาซอสที่ active เข้ามาใส่ สมมุติถ้าเราจะทำซีนเพิ่ม เราเพิ่มกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่มซีน ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงซีนสอง อ่ะเดี๋ยวทำทำใหม่เลยแล้วกัน ลบทุกอันเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เข้าใจ อ่ะ อันนี้คือซีนแรกใช่ไหมที่เราทำไปเมื่อกี้นี้ ผมจะเพิ่มซีนถัดมา ก็คือเป็นซีนสอง ซีนสองเนี่ยถ้าผมอยากจะเอาบางอย่างจากซีนอันแรกมา เช่นผมต้องการเอาตัวกล้องของผมอันนี้นะครับ สมมุติถ้าใครจำไม่ได้ rename มันนะครับ อันนี้ผมสามารถ rename เป็นและพิมพ์ว่าเว็บแคมเพื่อที่เราจะไม่งงนะครับ และจริงๆเราดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้เป็นรูปกล้องถูกไหมครับ ผมจะ copy อันนี้นะครับ มาไว้ที่ซีนสอง พอเลือกซีนสองเสร็จแล้วมาตรงช่องของซอส แล้วก็มา place ตรงนี้ Ctrl V จะเห็นว่าอันนี้มาแล้วนะครับ อันนี้คือกล้อง อ่ะ จะทำอะไรอีก จะเพิ่มสมมุติจะเพิ่มอะไรดี Windows Capture อันหนึ่ง ซึ่งแสดงในส่วนที่เป็นของ พี ดี เอฟ อ่ะ อันนี้ผมต้องการเอาอันนี้เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นความต่าง ก็คือสมมุติว่าเราพูดหน้านี้อยู่ดีๆปุ๊บ เราอัดไปแล้วนะ เราทำการอัด เรา stream ไว้ เรากดเปลี่ยนซีนปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หรือถ้าตรงนี้เว็บแคมมันมันเล็กไป อ่ะ เราอาจจะเพิ่มอีกซีนหนึ่งเป็นซีนสาม ผมก็อาจจะเอาอันนี้ เอาเว็บแคมก็ Copy มานะครับ จากซีนสองมาไว้ที่ซีนสาม แล้วก็ทำให้ขยายแบบนี้ใช้ transform fit to screen เลยก็ได้ สมมติอธิบายอยู่ดีๆ ตามนี้ปุ๊บปุ๊บพูดไปพูดมา เราก็สร้างความตกใจให้เด็กนิดนึงปุ๊บ กดอันนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นหน้าเราเต็มๆอพอคุยอะไรไปนะครับ พอจะเข้าเนื้อหาก็ตัดเข้ามาที่ตรงนี้ได้ อะไรแบบนี้ สะดวกและง่าย โอเคนะ อันนี้เป็นการทำเกี่ยวกับซีนนะครับ แล้วก็ซอสอ่ะทีนี้ไหนๆก็พูดถึงซีนตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ ให้ดูอะไรบางอย่างในที่นี้อ่ะเดี๋ยวเพิ่มอีกซีนหนึ่งเข้าไป เป็นซีนที่สี่ ผมจะใส่ตัวนี้ Windows Capture Windows Capture ก็คือเป็นการเอาหน้าต่างของโปรแกรมอะไรสักโปรแกรมหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาอะไรดี เอา Firefox มาอ่ะ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์อันหนึ่งนะครับ สมมติเนี่ยเราใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนตอนที่เราไปจัดการกับตัวโปรแกรมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อความที่ทุกคนจะได้เห็นว่าผมทำอะไร ผมจะ Copy กล้องมาไว้ตรงนี้ด้วยเว็บแคม อ่ะ โอเค อันนี้ใหญ่ไปใช่ไหมอ่ะ ผมกำลังจะจัดการทำอะไรบางอย่างกับตัวตัวนี้ Firefox นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าดูในวิดีโอเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยหน้าจอที่อยู่ข้างหน้าผมเป็นหน้าจอหลัก ส่วนหน้าจอที่อยู่ด้านซ้ายอันนี้เป็นหน้าจอรองที่ผมจะเอาอะไรบางอย่างไปวางไว้นะครับ ซึ่งในที่นี้คือโปรแกรม Firefox ผมก็จะเข้าไปดูหน้า Shopee นะครับ ผมก็ทำอะไรตามนี้ สมมุติถ้าผม search Video Capture เนี่ยทุกคนจะเห็นใช่ไหมครับ ว่าผมทำอะไรกับตัว Firefox ที่อยู่ตรงหน้านี้ มันจะมาแสดงตรงนี้ด้วย เป็นการทำแบบละ real time เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราสามารถทำได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง Shopee ที่เกี่ยวข้องกับ Capture Card ราคาถูกนะครับ ทุกคนในที่นี้เป็นเซียน Shopee หมด เพราะฉะนั้นผมมีบางอาจที่จะไปบอกว่าเราจะต้องเลือกร้านไหนนะครับ ทุกคนจะรู้นะครับ แค่สังเกตให้ดีว่าอันไหนส่งจากประเทศไทย อันไหนส่งจากประเทศจีน ถ้าส่งจากประเทศจีน ราคาจะถูกกว่า แต่ว่าจะรอนาน อันนี้ทุกคนรู้นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์อะไรบางอย่างในเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ตัวนี้ อ่า ไม่ให้พิมพ์ในเบราว์เซอร์ดีกว่า ให้ทำอะไรดี อ่า ผมกลับมา เดี๋ยวผมต้องเอาเมาส์กลับมาตรงนี้ก่อน มาที่ scene สามนะครับ เดี๋ยว add อะไรบางอย่างเข้าไปก่อน เพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัด ก็จะ add PowerPoint อ่ะ ผม add PowerPoint ตรงนี้แล้ว ดังนั้น ถ้า PowerPoint มันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ผมจะต้องเอา PowerPoint เนี้ยไปไว้อีกหน้าหนึ่ง เพื่อจะทำการเล่นอะไรกับมันนะครับ ดังนั้นสังเกตด้วยนะครับว่า PowerPoint เนี่ย การที่เราเอามาเข้า โอ บี เอส เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับขนาดของ PowerPoint ที่โชว์อยู่ อ่ะ ตรงนี้เห็นใช่ไหมด้านซ้าย ผมจะทำให้ขนาด PowerPoint อยู่เต็มจอ เพราะฉะนั้นเวลาเอามาโชว์ตรงนี้ มันก็จะเป็นสัดส่วนตรงนี้ แต่ถ้าผมทำอะไรกับ PowerPoint ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมัน อ่ะ ลองดู ผมจะเปลี่ยนขนาดของ PowerPoint สมมุติถ้าผมเปลี่ยนขนาดเป็นแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้น เรากลับมาดูที่ โอ บี เอส ขนาดมันเปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นการที่เรามีจอนอกนะครับ จะอีกจอหนึ่งจะเป็นจอที่เราสามารถฟิกสิ่งต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปใน โอ บี เอส ได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปตรงนี้ทำให้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ไอตัวตรงนี้นะครับ ที่ผม add Windows Capture เข้าไปเนี่ย จะเห็นว่าส่วนตรงนี้มันดำๆอยู่นะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากให้มันมีส่วนที่เป็นสีดำอยู่ เราสามารถปรับขนาดมันได้นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปตรงบริเวณที่เป็นสีแดงเนี่ย ตรงไหนก็ได้ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดค้างไว้ Alternate ก็คือ เอ แอล ที เรากดค้างไว้แล้วเราก็สามารถทำให้สีดำตรงนั้นหายไปได้ อย่างนี้เป็นการ crop นะครับ ก็คือการ crop นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่า crop หรือไม่ crop ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นผม undo ไป undo ก็คือ Ctrl Z ก็เหมือนเดิม เราอาจจะปรับขนาดของเราเองโดยที่เราให้ขนาดตรงนี้มันใหญ่ขึ้น อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ขอโทษครับ อันนี้น่าจะเป็นของเว็บแคม อ่ะ อันนี้เราปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้น เนี่ย เราก็เลื่อนให้มันเหมาะสม แต่จะเห็นว่า เออ มันจะมีบางส่วนด้านข้างอะไรหายไป อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าเราจะซ่อนไอ้สีดำๆแบบนี้ยังไง อ่ะ ทีนี้กลับมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะมีอีกอันหนึ่งที่จะให้ทุกคนได้ลองทำนะครับ อ่ะ ตรงนี้ให้ทุกคนลองพิมพ์คำอันนี้ โอ บี เอส Ninja ให้เอามือถือขึ้นมานะครับ มือถือกับคอมพิวเตอร์ของเราจะต้องอยู่ในลักษณะที่ใช้ network ร่วมกันหรือหรือไม่ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ โอ บี เอส Ninja อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูหน้าเว็บนิดหนึ่ง หน้าเว็บก็จะต้อง โอ บี เอส อ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นอันแรกเลย โอ บี เอส Ninja อยู่ตรงนี้ คลิกไปครับ มันจะมีอะไรบางอย่างให้เราทำใช่ไหมครับ ให้ดูตรงชื่อ ยู อาร์ แอล นะครับ ตรงข้างบน โอ บี เอส ดอท นินจา ดังนั้นให้หยิบมือถือมา อ่ะผมหยิบมือถือละ แล้วก็เข้าในส่วนที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ แล้วเราก็พิมพ์ว่า โอ บ s ninja เข้าไป พอเราพิมพ์เข้าไปแล้ว มันจะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา โอเคนะครับ เราก็เลือก add your camera to โอ บี เอส อันที่สองตรงนี้ มือถือมันก็จะถามว่า เออ มันจะ access microphone กับ camera นะ เราก็ต้อง allow มัน กด allow ถ้าช้าไปมันจะมีคำเตือน อ่ะ พอเรา allow ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหม ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราใช้กล้องไหน ตรงนี้ Video Source เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอะไร อ่ะ ผมเปลี่ยนเป็นกล้องหลัง เสร็จแล้ว Audio เอาไหม ไม่เอาก็คลิกตรง Audio แล้วก็กด No ไป พอกดเรียบร้อยแล้วกด Start เราจะมีกล้องอันนี้ขึ้นมานะครับ ทุกคนจะมีลิงก์อยู่ข้างบนตรงนี้ ที่ไม่เหมือนกัน โอเคใช่ไหม ลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป add ใน โอ บี เอส อ่ะ จะ add ใน โอ บี เอส สมมุติว่า ผมจะ add ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ผมก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไป browser browser ชื่ออะไรไม่รู้ช่างมัน พอมันขึ้นอันนี้มา ตรงนี้ที่เป็น ยู อาร์ แอล เราพิมพ์ตรงเมื่อกี้ไปนะครับ ที่อยู่ใน โอ บี เอส Ninja บนมือถือเรา อันนี้ค่อยๆพิมพ์ไปนะครับ แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ความใส่ใจกับตัวเล็กตัวใหญ่ตรงนี้ด้วย และขนาดที่เราจะให้แสดงเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดหน้าจอโทรศัพท์ของเรา ถ้าเรารู้ว่าหน้าจอขนาดโทรศัพท์ของเราเท่าไหร่ เราก็ใส่ไป ซึ่งผมไม่ได้ไปหาค่ามาว่าหน้า iPhone เท่าไหร่ ผมก็ใช้ค่าอันนี้มั่วๆไปก่อน เพราะฉะนั้นกดโอเคไป มาไหมเนี่ย อ่า เราจะเห็นมันหมุนๆแล้ว ถ้า network ไม่ดีมันอาจจะไม่เจอ อ่ะ ไม่เจอซะงั้นนะครับ แต่ของของทุกคนอาจจะเจอ ถูกไหมครับ อันนี้เป็นการเพิ่มกล้องเข้าไป เพราะฉะนั้นกล้องบน iPhone ของเรา กล้องบนมือถือของเรา สามารถใช้ในการ add เข้าไปใน โอ บี เอส ได้ อันนี้จะสังเกตเห็นว่าปัญหาเนี่ย มันจะอยู่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือเวลาที่เราต่ออะไรที่มันเป็นลักษณะ wireless เนี่ย อันนี้คือข้อที่จะต้องระวังเลย ถ้าสัญญาณเน็ตไม่เสถียรจะไม่ขึ้น อ่ะ ของผมไม่เสถียร ไม่สามารถแสดงตรงนี้ได้ เมื่อเช้าผมซ้อมมันยังขึ้นอยู่เลย อันนี้เป็นปกติ ซึ่งเราจะต้องแก้ไขนะครับ เวลาที่เราไลฟ์